กาเบน ตาคุณพี่ขอน้ำแข็งนะตา
อันนี้จ้า รู้เอานะจ้าไม่จบ
ทอดเป็ด
แต่น้ำแข็งอะไรพอบ้านพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้ต่อไปก็ต้องมีแบบโต๊ะกินข้าวหลังบ้านเอาไว้ชิว
เนี่ยมันเขา
มองนี่เทสอย่างนี้ครับจ้าไปนะ
โอ้ย
กูไม่ได้ไม่ได้กูไม่ได้กูเอาแล้ว
ๆ
ซีไปพูดละ
เอาไปสนาม
สนามบอล
สนามมาเลย
สนามนี่ลาเอาไว้แถบเพชรกุ้มปีกุ้ม
ออกกำลังกายเนาะ
สนามมาเลยไม่ใช่เอาติดมาเอาเน็ตมากลาง
หยัง
จักมือสบาย
สาวไปน้ำยวนยโสกับถือโกง สามล้านสี่ล้านบริบาลเพราะสามเทีย เอาโซดาปันแฟนปันไม่คือ
โซดา
แฟนสตาร์
ไปละลาบอันอันนี้พี่น้องไปลาบอันโซดาอัน <laughs> ลาบปลาใบน้ำ
ก็เบอร์หักกูได้ฟัง
เบอร์ละเนาะ
รู้สึกกับเราขึ้นเองอีกแล้วไป
ช่วงนี้เป็นโรคประสาทช่วงจะเปิดโรงพยาบาลประสาทแดกตรงนี้
นอนตีห่าหกโมงตื่นมาเหตุงาน
เปิดโรงพยาบาลเปิดโรงพยาบาลรักษาเจ้าของไหม
กลางเว้น
ผ่านไปวันเป็นให้ลูกตาเองนี่นะ
รู้แต่ก็มีสปิริตนะเห็นไหมขนาดแบบว่า งานกลางวันใช่ไหมกลางคืนมาทำงานต่อนั่นนู่นนี่เห็นไหมเ
อ๋อครับฮอตนี่
ก็คือต่อถึง
ด็กๆต้องเอาเป็นแบบอย่างนะเด็กๆเราอะ
โอ้อีเด็กโตเกียวมิวสิกค่ายจะคว้างนี่ป่วยปีละแปดเทียข่อยคือพนันป่วยจังเทียอยู่ สูคือป่วยเปลี่ยนสูคือมักมักป่วยเทียสนอก
มูฮันบอลบอกว่า
ฉันน่ะเป็นแต่เปื้อก็มูเพราะฉันต่ำฮอด
ฉันบอกเคยล่ะบอลบอก
เอาเข้าใจอยู่ดอกว่าคนทำมันกับว่าแหลมคือกันแต่ว่าการถึงจังมาล่ะบ่สมพ่อมีกับบ่มีทุกคน ถือบ่ ทำไมเขาถึงเก่งตลอดเวลากันนั่นล่ะเขาถึงเป็นหัวหน้าเธอใดเขาถึงควบคุมเธอใด
ไปหาหมอครับ เข้าน้ำ
มันผสมพ่อมีกับบ่มีทุกคนถูกไหมล่ะ เพราะอะไร
ได้เหมือนกันครับ
อืม
มาบ่อยครับ
ถ้าสิมาออกงานมันสองชั่วโมงหรอกใครป่วยโอ้
นะครับ
เป็นฉันไม่ได้หรอก
อย่าง
เป็นขับพอร์ตพาบอลไปออฟฟิศ แม่จะไป
ไปมาหยิบเส้นไป
หาหมอ
โอเค
ปัวก่อน
ที่อ้าง
โอเค
เนี่ยหรอ
แล้วบอกไหวแล้วเขาแล้วถึงยางไม่ได้แล้ว
เพราะมันเป็นหลังเดบอลมันบ่มันเกี่ยวกับเขา
ผู้ใดมีเห็นกล่องออฟฟิศเปิดในเบื้องนี้เห็นนี่บอกตกมันเห็นบันไดบ่
บ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่มี มันมันบ่เห็นอะไรแล้วไม่เห็นเฉพาะทางยางเท่านั้น
ประกันจ่ายไปจ้าแปดพันบาทประมาณ บอกกี้ขาเพลงเนี่ยประกันอุบัติเหตุ
มีประกันยัง ใส่เผือกกันแล้ว
ที่ทำไปไง
พักกันนึงว่ามันเสียงอหย่างเลย
โซดามาใส่
แห้งเลยตรงไหนอันนึงว่ามีโนเกตอหย่างเงี้ย เราบอกไปเบิ้ง
อิ่มหมดเลย พาเดินดูบรรยากาศ รอบๆของทุ่งเศรษฐี
โอ้ยเขาอุตส่าห์นั่ง
เนี่ย
บรรยากาศรอบๆขางรอบอย่างพี่น้อง อย่าเบาพอกันนะเบาจมไม่รู้ไอ้ต่อยมันเก่งแล้ว เบารวดละ โตเกียวมิวสิกนี่มันจะป่วยดูแล้ว อันแล้วเรื่องความป่วยมันก็หากันไม่หรอกพี่น้อง บอกเรื่องความป่วยมันก็หากันไม่ได้หรอกพูดถึงว่าก็ได้ ใครอยากป่วยติ กับแมนแล้วจ้าก็ถือคำกับแมนความอีจ้า มาล้างมือพี่น้องหาหมอล้างมือก่อน หาหมองล้างมือก่อนไปเดี๋ยวปะวะ โอ้ไปเดี๋ยวมาเนาะบัดนี้เนาะ ไปได้อยู่ มาล้างมือก่อนนะจ๊ะ น้ำไหลบ้างนี่ ทำงานหัวที่ฟินขับ ที่พักอาศัยพักเองเด้อ หาพักเองเลยมีมีหมองในน้ำอยู่ ถ้ากันได้เงินหลายอยู่ดอกเดือนละหกหมื่นเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งพักกันเศร้าเอาลวดเที่ยวลวด สบายดีครับสบายดีครับผมสวัสดีนะครับ มากินข้าววันนี้มากินข้าวอยู่บ้าน มากินข้าวอยู่หน้าเยี่ยม มาเบิงซางเขาเฮ็ดงานมาจอบ มาจอบหน้าจอบหลังมา มากวนหน้ากวนหน้างาน ระวังตกนะลูก อุ้ยลูกสั่ง ลูกสร้างลูก โครงการก่อสร้าง เพราะว่ามันหมู่บ้านนึงนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งแล้วโอ้เนาะ ฉันก็ได้มาอยู่จังสี่เนาะที่ฉัน เดี๋ยวเบิ้งก็โอ้ฉันมาอยู่ฉันมาอยู่ตรงนี้เลยระบอกฉันเนาะ ฉันมาอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆเหรอ ทำแม่พี่น้อง ฉันมาอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆเหรอเนี่ย ปีก่อนฉันอยู่ที่หนึ่งแล้วปีนี้ฉันมาอยู่นี่ ชีวิตของเรามันก็ไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนเนี่ยก็เสียพี่น้องมันบ่แน่บ่นอน จากห้อง จากห้อง มือขึ้น เอฟ ซี มา เอฟ ซี มาหาอยู่ที่ครับ คอยศูนย์ไลมีคนบายเจ้าคอยเครียดคอยน้ำดาเขาว่าสั่นเออไม่ต้องด่าเขาดอก เอฟ ซี มาหาคอยอยู่นานมานามามานา นาฟินครับมากินเขาอยู่ฟินขับเมื่อคืนนี่ละเพื่อนบ้าน ข่อยศูนย์กินยาความดันอันแม่ศูนย์แม่กินยาความดัน แม่กินยาความดันฮึบฮึบขึ้นว่าสั่นเขาว่าให้ลูกแม่ละศูนย์แม่ที่ตามลูกตั้งแต่สมัยลูกตำบักหุ่งโปกโปกว่าสั่น แม่เบิ้งลูกแต่แม่ตั้งแต่แม่ตั้งแต่ลูกตำบักหุ่งโปกโปกมันสิมาว่าอันนั้นอันนี้ให้หยัง แม่เบิ้งบักหลามาตั้งแต่น้อยเพื่อลูกว่าสั่น ศูนย์ให้เขาเขาเขาว่าให้ลูกไส้อืม ศูนย์ให้เขา บ้านเร็วมากบ้านเร็วจริง ดูสิมันจะเสร็จบ้านเร็วมากอ่ะคิดดูดิมันเร็วจริงๆนะ แบบ ไม่คิดมันจะเร็วขนาดนี้ ไปไหนจ๊ะ
มีทุเรียนจ้า
เออนั่นแหละ กำลังว่าสิ
แซ่บมากไปเลยจ้า
กำลังมาสินวล นวลละออ ชีวิตคนเรามันแน่ไม่นอน อย่าเปิดจาดิกับสิตาคุณพี่ ใช้ดูเรียนอยู่ไหนดูเรียนน่ะ
ทุเรียนอยู่นี่ค่ะ
เอฟ ซี ฝากดูเรียนมาให้
ทุเรียนน่ากินมาก ไม่แซ่บมาอยากกินทุเรียนจังเลย
เอามาดูเบียนเบียนห่อดู เอฟ ซี มันฝากมากับเดี๋ยวอาจารย์ตุลเตะ อ๋อเป็นข้าวเหนียวทุเรียนตัวนี้ แล้วกินยังไง ป๊าดมันสิจอยบ่ล่ะสู
อ่าทุเรียนแย่คือ
แยกยัง บิ๊กต่อไปซื้อที่ดินสร้างบ้านพักให้เด็กๆสังกัด พักเก็บอย่าแพง ผมก็ทำห้องพักไว้ด้วยล่ะ เด็กโตเกียวเข้าพักกับผมนั่นแหละ นะ ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน ขอบคุณทุเรียนพบรักนะครับ ทุเรียนพบรักที่แม่กลอง ทุเรียนพบรัก เอฟ ซี เอามาให้ ขอบคุณร้านทุเรียนพบรัก ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สาม ห้า จะส่งทุเรียนทั่วประเทศ มาไว้เร็วให้ละห้าเท่ากัน วีดีนะเนี่ย ดีแล้วเนี่ย ดีแล้วนี่ บัวเป็นตะกรอบนอกนุ่มแม่อยู่
กรอบนอกนุ่มใน
ทุเรียนพบรัก ทุเรียนพบรักพี่น้อง
เดินพบลา
ทุเรียนพบรัก ที่แม่กลอง
อื
สองใจ
ม
ช้ำไหม
ติดมาก
อืม มันเป็นแต่ราคาแพงด้วยเนี่ย บ้านเสร็จเดี๋ยวมากเงินดีงามอยู่ อุ้ยมันเป็นนั่นเพิ่นเบาดอกอืมมันเป็นเงียนแล้ว อืม ไอ้กินสิบอกเขาเขากินน้ำกันบอก เจ้าที่บอก อืม อืม เรื่อง ธนาคารเพิ่นกับเมตตาไปหลายธนาคารเลยพี่น้อง ธนาคารเข้ามาติดต่อทุกธนาคารเลย
นี่สิเบน โอ้ยสาธุ สาธุเบนไปเลย
ธนาคารเข้ามาติดต่อเยอะมาก บอกว่า เสียเงินกู เสียกูเงิน อี
ไม่ได้หน่อยวะ
อืม
ผู้ขายก็นี่ก็ใส่บ่หมดอยู่ สองสามพันล้าน
ก็อยากกู้อยู่ตอนมันสิกู้ไปอย่างบ่มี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 เรื่องให้กู้แม่ จนจนใครก็ใครก็อยากอายบอกเพิ่นอยู่บ้าน บ้านข่อยบ่ได้กู้เด้อข่อยบ่ได้มีสินเชื่อหยังเด้อ ข่อยสั่งเงินสดหมดเด้
จะได้กู้ง่าย
ทุกทุกธนาคารอ่ะ <coughs> ติดต่อมาหามาหามามอบกระเช้าแล้วก็ กู้บ่กู้บ่แม่ ให้กู้สี่สิบห้าสิบล้าน บ่กู้จ้า ขอบพระคุณด้วยจ้า บ่อยากเป็นหนี้ <laughs> อืม อันนี้มันเลิศนะ ไม่หวานมาก โอ้ยยุ่งกัด หนึ่ง ทำบาร์โค้ดไม่ได้ผิดไม่งั้นอื่น อย่างบาร์โค้ดอย่าง บาร์โค้ดอย่าง นั่งกันพี่น้อง โอ้ยยุ่งกัดยังกัดวะ ยังกัด มดกัดดิ